สวัสดี วันนี้มาตกปลาทะเลนะ บรรยากาศ โอเค เบ็ดที่ใช้ก็ประมาณนี้ ไม่เห็น เหยื่อก็เป็นปลายาง หางหนอน ไม้สวย ไม้แรกไม้แรก น้ำลง ปล่อยถึงหน้าดิน โอ้ เห็นมีตัวกินนะ ตุกตุกมา ตุก จะมีปลาไหมเนี่ย เงียบกริบ เหมือนจะไม่มีปลา โอ้ บรรยากาศดี หนาวนิดๆ เหมือนจะไม่มีป่า ทุกทีมันตกป่า ฝุ่น คิดว่าน่าจะแห้ว ไม่มีป่า โอ้น้ำใสเห็นพื้นเลย ไม่มีป่าเลย ตรงนี้เลย น้ำใสเจ้าเลย เงียบกริบ ไม่มีปลา แปลก ทุกทีเต็ม เดิน อันนี้ไม่มีปลา โอเค ลองอีกทีกลับบ้าน ไม่ work ต้องมาวันหลัง ติดนกอีก ลมแรง น่าจะแห้ว โอเคครับ กลับบ้านก่อน เจอกันคลิปใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม โอเคครับ